เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมช่องJeepDarkOverlordนะครับก็วันนี้ อยู่ใน EP ที่ 3 แล้วนะครับ โอเคเราจะมาสุ่มดูว่าเราจะได้ ผลปีศาจอะไรดู โอเค เรียบร้อยนะ โอ้เราได้ผลปีศาจน้ำแข็งนะครับผมโอ้ยสุดยอดเลย ได้ผลน้ำแข็งด้วยแม่ ถือโชว์ถือโชว์ โชว์ก่อน โอ้โหโคตรสวยครับโคตรสวย สวยมาก <laughs> มันนึกว่าเราจะให้ อะไร <laughs> ไม่ได้ครับโอ้เก็บไปแล้วโดนหลอกซะแล้ว <laughs> ไว้เก็บคอลเลกชันนะ ถ้าได้ซ้ำก็อาจจะให้อยู่นะครับ เพราะเราออกมาไม่ได้ เก็บดูตังค์นานเอง โหนี่ผมสุ่มมาแล้วเนี่ยจะมีผลทรายผลน้ำแข็ง ผลควัน ผมระเบิด ผลสปริงแล้วก็ผลนกด้วยนะ โอเคครับผมหลังที่เราหลอก คนอื่นไปนะว่า เอาผลไม้นะเราจะสุ่มอีกครั้งดูนะว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับผม เฮ้ยสุ่มปีศาจ ปุ๊บ โอ้ยในน้ำแข็งอีกแล้ว ให้ตายสิในน้ำแข็งอีกแล้ว โอ้ย ได้ซ้ำอีกแล้วผู้ชม ทำไงดีเนี่ย เอาไหม เฮ้ยเฮ้ย เอาไหมหรือเปล่า <coughs> อ่ะให้ไป เรามีเขา ซ้ำละ เป็นไงคราวนี้ โอเค นี่เราได้น้ำแข็งแล้ว โอเคนะสุ่มได้น้ำแข็งอีกรอบ ใส่ เราสุ่มไปแล้วนะน้ำแข็งเราไม่อยากได้ซ้ำนะ ไป ต่อไปเราจะไปอะไรทำอะไรดีต่อ กันนะ ตอนนี้เรา 200,000 แล้วโอ้ จะไป ทำ ก่อนนะ โอเคเหมือนเราจะไปทางนู้นนะ เพื่อ ไปเอาเวลก่อน นี่ ไป สายฮาคิ บินแบบดำโคตรเท่ บินครับบิน บินแบบความเร็วแสง
แต่ทำไมผมไม่เอาหาผลปีศาจน้ำแข็งก็เพราะอย่างนี้นะครับ มันช้า มันไปอีกเกาะหนึ่งช้ามาก เลยผมจะไปแบบว่องไวคือนี่ไง เป็นไงโคตรไว โอเค
ตอนนี้เราเวล200แล้ว มาที่คุกอินเพลดาว โอเคเดินสมจันทร์มา โอเค ก็200แป๊บนึงนะฟาร์มอะไรดี ต้อง210โอเคต้อง210ผมขออยากฟาร์มก่อนนะครับผู้ชม โอเคครับก็หลังจากที่เราฟาร์มไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เราเวล213แล้วนะครับผมก็ว่าจะไป หาผู้เล่น ไปแกล้งผู้เล่นกันอะไรอย่างนี้ก่อนนะ ขอหาก่อนนะหาเป้าหมายก่อน นี่มีคนสู้กันด้วย แต่เราจะไปแจมดีไหม โอ้ ไปแจมไปแจม ตูมไม่โดน ตาย เรียบร้อยเราไปแจมเรียบร้อย ไอ้แมงนี่เว้ย อัดอัด โอ้ โอ้โห สู้อย่างดุเดือดดุเดือด เรียบร้อยดุเดือด เดือดมาก อือหือ โหโคตร โหดอะแบบ skill ไม่ค่อยตายเลย อือหือ ไม่ตายจริง โหดเกินปีมุ้ยเอื้อโอ้โห แม่งบอสโหดจัด นิดเดียวเองอะ เอาเหี้ยแม่งแย่งกูไปแล้ว โอ้โหมันแย่งเรา โอเค เดี๋ยวไปหาเป้าหมายก่อนนะ เฮ้ยเหมือนเราเจอเหยื่ออีกแล้วนะครับ รอมันนิ่งๆรอมันนิ่งๆกลายเป็นโกโก้คัน กลายเป็นโกโก้คัน คือ เป็นไง ความไวเป็นของปีศาจ ผลพิษเหรอ ผลพิษใช่ไหมคนเนี้ย ไปไหนวะ ฮ่าฮ่า ตาย เรียบร้อย เหยื่อเราต้องตายให้หมด นะต้องให้ตายให้หมด ตาย ไม่ขายหมด ไปไหนวะ แอบเนียนนะ แอบเนียนนะ ไม่มี ใครแบบ เก่งๆแล้วหรอเนี่ย เฮ้ยคนนี้ที่เราให้ของนี่หว่า เฮ้ย ใช่แล้วคนนี้ที่เราให้นั้นนะ ให้พลัง ผล น้ำแข็งไป ฮ่าฮ่า ยังไงน้อง นี่เราไปเจอเด็กแล้ว ตายด้วย เฮ้ยเราไปเจอนู่นแล้ว อุ้ยอุ้ย โอ้มันโคตรแรง โอ้โหพลังต่างกัน มันเป็นล้าน พลังเขาเป็นล้านเลยนะ อุ้ยมันฟันดาบโคตรแรง <laughs> ไปเลยเว้ย มันทำลายเราไป ดูดิมันเป็นล้านอ่ะล้านสองสู้ไม่ได้หรอก พลังเราแค่สัก200,000มั่ง เราจะไป ที่แบบ ไกลสุดขอบฟ้า ใส่ฮาคินี่เป็นดาบดำ เท่จัดๆ ไปเราเดินเรือยาวๆนะ
มันคือเกาะอะไรเนี่ยเราเหมือนไม่เคยไปเลย คือเกาะอะไรมันคือเกาะอะไร เราจะไปที่ไหนจะไปเมื่อไหร่ มันเป็นยังไง ไปไปไป เฮ้ยมันคือคอลิเซียม
ไป ทำไงเนี่ย ยาย โคตรโหด โอ้โหโคตรมัน จะ ไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> นะเหมือนเราไม่ได้เปิด PVP นี่หว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำอะไรมันไม่เข้าเลย <laughs> ทำอะไรไม่เข้าเลย คนเก่งดับหนึ่งเอื้อตาย เหี้ยโคตรแรง มันสู้ไม่ได้นะ พลังมันแบบเหนือเกิน โอ้ต้องถามด้วย เลเวลอะไรเนี่ย เลเวลอะไรเนี่ย โอ้โหมันต่างชั้น โอ้ เพราะว่าเลเวลต้องเยอะ สู้ไม่ได้หรอก อ๋อ โอเค โอเค สู้เขาไม่ได้หรอกนะเวลเขาแบบ ห่างชั้นมาก แบบเท่าตัว ที่ โอเค หลังจากที่เราสู้เสร็จแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้พลังผมเยอะขึ้น มาแบบ โหเกือบเท่าตัวเลยนะ เวล200กว่าแล้ว คือฝีมือแบบพัฒนาขึ้นมาเยอะมาก จากที่เล่นไม่เป็นนะ วันนี้ก็เป็นวันที่3ที่ได้เล่นมาแล้ว ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะ ที่แบบเข้ามาดูกดไลค์ แล้วพิมพ์คอมเมนต์ช่วย แนะนำนะ เห็นน้องๆพิมพ์มา บอกให้ไปเอาผ้าคลุมอะไรอย่างนี้ ซื้อตรงไหนอะไรเงี้ย โอ้ยขอบใจมากนะ เห็นแล้ว รู้สึก ที่มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ก่อนจะไปเมื่อกี้เราเห็นคน เหรอ เข้าไปดูดิ เฮ้ยคนจริงว่ะ คนจริง อ๋อ เพราะว่า ทำไมไม่ตาย โอเค หรือเปิด PVP ต้องร้องอะมันต้องร้องของมันต้องร้อง เรียบไหม ซ่าดีนัก ตายไปดิ แม่ เป็นไง ตายไปดิ แหม ยังสู้ไหม เอาอีกไหม เอาว่ะ มันเอาว่ะ โอ้โห มันเอาว่ะ มันเอาว่ะ มันต้องเจอ มันต้องเจอ ใส่ฮาคิ ก็ ไป ทีหนึ่งตายไปดิ โอ้โห สี่ โอ้โห เกือบตายเลยนะ ไปไหนวะ เป็นไง ยังจะซ่าอีกไหม ไปไหน ไหนวะ เป็นไง เจอทีเป็นไงดิ โอ้คิดจะสู้ จังเลียว100 ปี ไง ว่ะ เอามันเหลือเกิน เชี่ยพลังหมด พลังหมดพอผ่าน เรียบร้อย โอ้โห เจอคาเตะ แสง ไม่เอาเว้ย ไม่เอา ไม่สู้แล้ว ไม่สู้แล้ว <laughs> เลือดเราน้อย สู้ไม่ได้ว่ะ แต่เราชนะเยอะนะ มาดิ มาดิแม่ เรียบร้อย อ้าว ไปไหนวะ อุ้ย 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 มาดิ โอ้โห โคตรมัน บอกเลยมันจัดจัด ดูท่าเตะซะก่อน ท่าเตะความเร็วแสง ตุ้ม โห ค่าหัว6 ล้าน ซีอะไร GGGG เหรอ โอ้โห นึกว่าโหด นึกโหดจริง ปิว ปิวดิ โอ้โห หายไปกับตา โอเคครับผมก็คลิปนี้น่าจบกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ ใครที่ เจอผมก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะว่า ช่วยแนะนำหน่อยว่าทำยังไงต่อนะ ตอนนี้ผม200แล้วผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะ ได้แต่ฟาร์มอย่างเดียวนะ หรือว่าต้องไปโลกอื่น เห็นเนาะมีคอมเมนต์บอกว่าต้องเวล700ก่อนใช่ป่ะถึงจะได้ไปโลกอื่น ไปยังไงอะไรเงี้ยช่วยอธิบายให้ทีนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอคลิปแค่นี้ก่อนละกันไว้เจอโอกาสหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม